ฝึกกัน
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่าตั้งตั้งยกก้นขึ้นค่ะเป็นหมาโค้งๆนะคะ
เป็นงอน
เสร็จแล้วแอนก้นออกไปค่ะ ให้พุงลงพื้นค่ะ จะให้ความรู้สึกนะคะ หน้าหน้าค้างไว้ดีค่ะนี่แหละค่ะ
ตูดทุเรศว่ะ
ค้างไว้นะคะห้าจะรู้สึกตึงใช่ไหมคะที่ก้นที่แก้มก้นด้านข้างนะคะสี่ สาม สอง
ดีไหมตูดทุเรศดีบอกว่าดีถ้าไม่ดีบอก
หนึ่ง อ่ะค่ะ ค่อยๆลงแบบท่าแมวบิดขี้เกียจค่ะ
ชัวร์นะ
ลงเลยค่ะ ดันก้นไปข้างหลังค่ะ หัวแตะพื้น อ่า มือไม่ขยับค่ะ มืออยู่ เพราะว่าเราต้องการให้ใต้ท้องแขนตึงนะคะ โอเคค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลงเลยค่ะ เดี๋ยวท่าเด็ก ท่าเด็กค่ะ มือวางข้างลำตัว หงายฝ่ามือขึ้นค่ะ หัววางพื้น เป็นด้วยอุปสรรคกางเกงนะคะ โอเค
อ๋อกางเกงด้วย
ค่ะ อ่ะ พร้อมแล้วตั้งตัวขึ้นค่ะ อย่าเพิ่งลืมตานะคะ ตั้งตัวให้เสร็จก่อนค่ะ เชิงการตั้งอกเปิดไหล่เปิดหน้ามองตรงค่ะ เท้าวางที่พื้นราบๆค่ะ อ่า ค่ะ แล้วก็ผ่อนคลายค่ะ อย่า อ่า ให้สบายๆนะคะ ตั้งเข่าข้างขวาขึ้นค่ะ แล้วตะแคงตัวไปด้านซ้ายค่ะ ด้วยกัน อ่า เอาขาเอาเข่าลงพื้นเลยค่ะ แล้วก็เอามือข้างล่างจับเข่าไว้นะคะ พยายามให้ขาขาที่อยู่ข้างล่างเป็นเส้นตรง เป็นขาตรงค่ะ เอาตัวกลับมาด้วยค่ะ อย่าฝืนตัว เอากลับมาด้วย เอาตัวมาด้วยเลยเอามือมาด้วยค่ะ
อ๋อ
เอามือ เอามือจับไว้ก่อนค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ทำมือหักเป็นข้อศอกค่ะ แล้วก็ค่อยๆเปิดมาข้างนี้พร้อมหันหน้ามาค่ะ แต่ถ้าวางได้วางเลยนะคะ เก่งนะเนี่ยวางได้ เอาเท้าเข่าลอย โอเค
ขาสั้นค่ะ
เท่าที่ได้ค่ะ หันหน้าไปข้างนู้นค่ะ สบายๆนะคะ เข้าสู่ท่าตอนแรกจะตึงถูกไหมคะ ตึงค้างไว้แป๊บหนึ่งให้ความตึงลดลง ให้ความตึงลดลง มีเสียงพยายามด้วยเนาะ โอเค อ่ะ ถ้าอยู่ในท่านี้แล้วนะคะรู้สึกสบายขึ้น
record อยู่ป่ะอ๋อโอเค
เตะเท้ามาเลยค่ะ เป็นเส้นตรง แต่จับไม่ถึงนิ้วเท้าไม่เป็นไรจับอย่างนี้นะคะ
ลงบนค่ะลงบนค่ะ
เอาเท้านู้นค่ะ เท้านู้นค่ะ อ่า เป็นเส้นตรง แล้วค่อยๆเปิดเหมือนเดิมค่ะ เปิดกลับมานั่นแหละ เอาเท่าที่ได้ ไม่ฝืนนะคะ ทำให้มันเหมือนสบายๆที่เราทำได้นะคะ ไม่ฝืน นิ่ง บอกแล้วโยคะคือนิ่ง สบาย ใช้แรงแต่น้อย แต่มีสตินะคะ ไม่ฝืน ไม่อึบอึบไม่พยายามนะคะ อ่า นั่นแหละ
โอ้โห
นั่นแหละ กระดูกจะดังกรอบนั่นแหละค่ะ
ดัง หู
นั่นคือ ถ้าถ้ามันจะเหมือนหมอนหมอจัดกระดูกอะค่ะ ที่ก็ตีตัวกรอบกรอบกรอบนี่แหละ แต่ถ้ากระดูกด้านนี้จะสบาย
เหรอคะ
ค่ะ เพราะว่ามันได้บิดเข้าที่ของมันนะคะ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้ส่งทีมงานช่างภาพฝึกโยคะกันไปเห็นภาพบรรยากาศ วันนี้เอาแบบง่ายๆกันไปก่อนเนาะเพราะว่าส่วนที่เหลือคุณผู้ชมก็ต้องติดตามมาที่บ้านโยคะอาจารย์ตาเองนะคะ
ยังมีเคล็ดไม่ลับอีกเพียบเลย
ยังมีเคล็ดลับยังมีหลายท่าวันนี้
นะครับ หลายสัดส่วนของร่างกาย
วันนี้เอาไปสองท่าก็พูดกันตรงๆค่ะ
ถ้าทำเป็นประ
แทบแย่
ทำทำเป็นประจำนี่ก็จะจะดีขึ้น ซึ่งอาจารย์บอกแล้วว่า
เป็นไงเมื่อกี้ฝึกแล้วเป็นไงคะ
นะฮะหัวใจของโยคะก็คือการต้องมีสมาธิ
ใช่ค่ะ
ทำแบบสบายๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องฝืน
ใช่ค่ะ ไม่ฝืนแล้วก็ไม่ได้ต้องไปเน้นที่ท่าว่าจะต้องเป็นท่าใช่เป๊ะตามตัวอย่างไม่ใช่
อืม
เราเข้าสู่ท่าในกระบวนการแล้วถึงตรงไหนที่เราพอเราพอค่ะ
ครับ ครับ
เราต้องรู้จักร่างกายเราว่าพอตรงไหน
อย่า
อืม
ทำทำเท่าที่ทำได้ไม่ฝืน
ฝืนอย่า
อันนี้คือหัวใจของโยคะเลยอย่า
แล้วก็ให้เข้าใจสรีระของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะทำ
อืม
ได้กับตำแหน่งตรงไหนเพื่อจะแก้อาการกับเราที่เราเป็นตรงนั้นนะคะ
ถ้าทำเป็นประจำในร่างกายเราจะดีด้วย
ใช่ค่ะ
เลือดลมก็จะดีด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้
มาถึงช่วงนี้
ก็
ทำได้ทุกเพศทุกวัยนะ
ใช่ทุกเพศทุกวัยทุกเอ่อสรีระได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ครับผม
จะอ้วนจะผอมจะยังไงได้หมดเลยมาถึงช่วงนี้ค่ะนำเสนอมากๆเลยเขาเรียกว่าเป็นโยคะหน้าเด็กเด็ก
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกัน
<laughs> หน้าเด็กมันน้อยไป
อืม
มันต้องหน้าเด็กเด็กด้วยมีโยคะที่หน้าทำให้หน้าเด็กด้วย
คือ
อาจารย์
คือจริงๆเราไม่ได้เน้นที่ว่าหน้าต้องเด็กนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราจะทำสองหน้าหน้าแรกก็คือหน้าเล็กที่สุดนะคะ เราเรียกหน้าหนูนะคะ ก็คือเอ่อหยีปากหยีจมูกหยีตาให้เล็กนะคะ เพื่อดึงกล้ามเนื้อของใบหน้าแล้วก็สมองนะคะ แล้วท่านี้จะช่วยให้สมองโล่งโปร่งนะคะ แล้วเราจะดึงมาเหมือนกับให้เล็กที่สุดเลือดลมจะหยุดนะคะ แล้วพอเราหยุดค้างสักแป๊บหนึ่งเราจะทำหน้าสิงโต หน้าสิงโตจะเป็นการผลักเลือดลมออกไปนะคะ ก็จะทำให้ได้ล้างผิวหน้าของเรานะคะ แล้วก็
อืม
elastic ของหน้าเรามันก็จะยืดหยุ่นอยู่ยังทำงานอยู่นะ
ครับ
ค่ะ
คะ แล้วเส้นสมองนะคะ มันจะโดนดึงเข้ามาแล้วมันก็จะกระจายกลับออกไป มันจะทำให้สมองโล่งโปร่ง
อืม
เวลารู้สึกหงุดหงิดแม้กระทั่งขับรถนะคะ หรือแต่ว่าขับรถต้องดูนะคะ เพราะว่ามันต้องหลับตานะคะ
เดี๋ยวคนข้างๆรถตกใจ
อ่า ใช่ไม่แล้วก็มันต้องหลับตาเดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัย แต่ว่ารู้สึกถ้ารถติดนานเครียดอย่างเงี้ยทำเงี้ยหรือได้ค่ะ
ทำได้
แล้วมันจะทำให้สมองโปร่ง และเราจะเป็นคนไม่อารมณ์ร้อน
อ๋
ลองดูเลยค่ะ
นะคะ
อ
นะคะโอเคนะคะ
ทำได้ทุกที่ยกเว้นขับ
ลองดูท่าแรก
ทำได้
รถนะ
ใช่
ค่ะลองดูเป็นการ
อ่าเราจะทำหน้าให้เล็กที่สุดก่อนนะคะคือหน้าหนูนะคะ
เล็กที่สุด อ่าเดี๋ยวดูอธิบายตาม
แล้วอ่าใช้นับใช้มือเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างหายใจได้สบายๆนะคะ ไม่ฝืนเพราะว่าถ้าเราไม่หายใจการหายใจมันจะทำให้เราค้างท่าไม่ได้นาน
ครับ
นะคะโอเคนะจะเริ่มนะคะ
ทำหน้าเล็กที่สุดดูนะคะสังเกตที่หน้าจันตานะคะ
ใช่ ทำปาก
ปาก
ยื่นออกไปก่อนนะคะ
ปากยื่นค่ะ
เสร็จแล้วหยีตาหยีจมูกหยีปากพร้อมนะคะ เริ่มค่ะ
นี่คือการทำหน้าให้เล็กที่สุด เหมือนเราบีบทั้งทุกส่วนไว้ที่ด้านหน้าให้เล็กที่สุด หยีจมูก หยีปาก หยีตา นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ลืมตามาอ้าปากเป็นสิงโต อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นะคะ สิงโต ตาปกตินะคะ ดูสิงหนท่าน่าเกลียดมากเลยค่ะ ตามองข้างบน สังเกตตามองด้านบนที่ระหว่างคิ้ว สายตามองไปที่ระหว่างคิ้วนะคะ แลบลิ้นออกมาให้ยาวที่สุดนะคะ ตรงนี้จะเป็นการคลาย นับถึงห้าเสร็จแล้วก็เข้าเหมือนเดิม เป็นไงคะคุณสิงหน คุณอยากขำตัวเองสิคะ
บอกแล้วว่าจะจะขำ
เดี๋ยวนะคะ ข้อแนะนำอาจารย์เคยบอกว่าท่านี้อย่าทำให้คนที่นอนอยู่ข้างๆเห็น ตอนตื่นเช้ามา ไม่ควรทำ เดี๋ยวจะตกใจตื่นมา
ตื่นเช้ามาก็
ควรจะอยู่คนเดียวแล้วทำท่านี้หน้ากระจกด้วย
อ่า แต่ถ้าต่างคนต่างทำก็โอเคนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าทำแล้วเนี่ยมันจะทำให้สมองโล่งลองตั้งสมาธิดีๆแล้วลองทำดูค่ะอย่าไปพะวงถึงว่าสิ่งที่สะท้อนกระจกเงาของเราว่ามันเป็นยังไงเรากำลังดูร่างกายเราว่าเราต้องการทำให้สมองปลอดโปร่งนะคะเวลาที่เราลืมตาท่าสิงโตนะคะลืมตาค้างไว้มันจะทำให้เลือดมาหล่อเลี้ยงดวงตานะคะพอเลือดที่มาข้างรอบดวงตาเนี่ยมันจะเกิดอุณหภูมิสูงขึ้นพออุณหภูมิสูงขึ้นมันจะสลายต้อสลาย ฝ้าฟางที่อยู่กับดวงตาที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราเพื่อให้มันไม่เกิดกับเรานะคะแล้วหน้าที่เราหุบมาเนี่ยเลือดมันจะมาข้างพอเราทำหน้าสิงโตมันจะผลักออกไป แล้วลิ้นที่แลบออกมามันก็จะเป็นการฝึกประสาทโคนลิ้นว่ายังทำงานได้ดีอยู่เอ่อกับอาการที่ลิ้นคับปากที่
อืม
จะเป็นลิ้นคับปากเนี่ยค่ะมันจะทำให้ความรู้สึกตรงนี้เรายังคงอยู่นะคะ
อืม
แล้วมันจะเลือดจะสูบฉีดที่ใบหน้า
ถ้าสิงโตก็นับหนึ่งถึงห้าเช่นเดียวกัน
อีลาสติก ถ้าสิงโตจริงๆเราใช้ ดวงตาเป็นกำหนดได้ค่ะพอเราค้างจนรู้สึกว่าแสบตานิดๆแล้วเราค่อยหลับตาค่ะ
อ๋อ ลองดูไหมคะ
ลองดูตอนตั้งสมาธิดูแล้วจะรับความรู้สึกว่าเหมือนตอนจีบสาวใหม่ๆเลยค่ะมันจะ
หน้าหนู
สูบฉีด
ทำปากก่อนใช่ไหมครับ
เริ่มปากก่อนเลยค่ะเดี๋ยวจะบอกให้ค่ะอ่ะ
ยียี ยี
ครับปาก
เริ่มนะคะเอาปากจูออกมาก่อนเลยค่ะปากยื่นออกมาค่ะเสร็จแล้วหยีตาหยีจมูกหยีปากค่ะ หลับตาค่ะ
หลับตา ทำหน้าให้เล็กที่สุด ทำหน้าให้เล็กที่สุด
อ่านั่นแหละค่ะใช่ค่ะ
เอาหน้ามารวมกันที่ข้างหน้าค่ะ
นั่นแหละค่ะค้างไว้นะคะ
ทำหน้าเล็กที่สุดนะคะทำหน้าเล็กที่สุดค่ะ
หายใจได้นะคะไม่ต้องฝืนตรงนี้ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่ต้องฝืนค่ะ ไม่ต้องฝืน
ไม่เกี่ยวเอาแค่ใบหน้าใบเดียวนะคะโอเคห้า
นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
ทำหน้าสิงโตค่ะลืมตามองหว่างคิ้วแลบลิ้นออกไปให้ยาวที่สุดค่ะ
หน้าสิงโตลืมตา
ปากอ้าค่ะเหมือนยิ้มเลยค่ะอ่าจะรู้สึกว่าเส้นตรงนี้ขึ้นมันจะดึงเส้นจากสมองค่ะ สิงโหเนี่ยแบบ แกล้งอ่ะลิ้นต้องปล่อยมาอย่างนี้เลยแบบ
เออดูดู
เนี่ยเพื่อเพื่อให้คอตรงเนี้ยสองข้างเนี่ยมันจะเป็นเส้นขึ้นสมองนะคะมันจะมีอะเนี่ยตรงเนี้ยค่ะจะขึ้น
เออถ้าทำเล่นไม่ดีมันก็ไม่ได้สุขภาพ
ใช่ค่ะมันจะไม่ได้ตรงนี้มันจะไม่ได้ตรงนี้ต้องเอาอย่างนี้ขึ้น
เออเออเห็นไหมเห็นไหม
อ่าฮะ อ่าให้ตรงนี้จะขึ้น
อ๋อ ให้เส้นเอ็น
แม้กระทั่งเราไม่แลบลิ้นที่เราทำแบะปากออกไปเห็นไหมคะเส้นตรงนี้มันจะขึ้นมันจะดึงเส้นนี้ขึ้นมา
เส้นไม่ขึ้นนะมีแต่ฉัน
ไม่ใช่แล้วแล้วเราไม่ไม่ไม่เอาปากอย่างนี้นะคะปากนี่เหมือนยิ้มเลย
ไม่ ให้คอค่ะเกร็งคอค่ะ
อ่าเอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เกร็งคอ
เอาอย่างนี้เลยนะคะแฮ
ฮ่า
อ่าเห็นไหมคะว่าปากเราจะต้องอ้าและเส้นตรงนี้จะขึ้น
เส้นไม่ขึ้นนะมีแต่ชั้นคอขึ้นเออเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยรู้สึกไหมคะว่าเส้นข้างลำคอขึ้นรู้สึกไหมอย่างเงี้ย
รู้สึก
รู้สึกนะโอ้รู้สึกใช้ได้เนี่ยอย่างนั้นนะคะใช่ อ่าใช่ถูกต้องอย่างนั้นนะคะ อืมนั่นแหละค่ะ
ทำหน้าเล็กที่สุด
นั่นแหละแล้วก็ทำ
ปากจูปากหมู
ปากจูค่ะจู
จู บีบหน้าไงบีบหน้าให้เล็กบีบหน้าให้เล็ก
แบบหน้าหนูอะค่ะ หน้าแหละ อ่าหลับตาค่ะหยีตาหยีปากหยีจมูกให้เล็กที่สุดมีความรู้สึกว่าดึง
ปิดหลับตา
ดึงเส้นกล้ามเนื้อสมองมารวมกันที่ใบหน้ารู้สึกไหมคะอย่างนั้นนะคะ
อ่ะนับค่ะห้า
ไม่กั้นหายใจนะคะ
สี่
ไม่กั้นหายใจค่ะ
สามสอง
ไม่ก็เขาไม่ทำปากจูเขาทำแบบเนี้ยมันต้องเอาปากชิดกันให้หมดเนี้ย มันเนี่ยแล้วก็ทำอะแล้วมันก็จะมันเกร็งกรามอยู่อะ
คุณผู้ชม นี่คือการโยคะนะคะเราต้องซีเรียสเราต้องซีเรียสนิดนึง
ไม่ใช่เอาเอาเดี๋ยวค่ะลืมตาก่อนค่ะ ลืมตาก่อนลองทำปากแค่นี้ก่อนค่ะ
อืมเออเออทำท่านั้นพอ
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละปากอย่างนั้นอย่าพอปากอย่างนี้อ่ะ
อ่ะทำหน้า
โห
พออย่างนี้มันจะไม่เมื่อยเห็นไหมคะมันแค่ดันออกไป อ่าโอเคค่ะทำ
อาจารย์ตา
ไม่ก็ดูเขาสิพอเขาทำอย่างนี้เสร็จเขาก็ เขาเหมือนดูดนมอ่ะ
อาจารย์ตาบอกว่างดรับทีมวานอนเป็นลูกศิษย์ค่ะ
ไม่เพิ่งเรียนมาเรียนเป็นเซตเลยเรียนเรียนหมดทั้งคอร์สเลยอ่ะทำ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นท่าสุดท้ายที่ง่ายจริงๆง่ายจริงๆ
อ่ะ เอาเอาแค่ปากยื่นออกไปค่ะแล้วก็ ทำให้เล็กๆอย่างนั้นนะนั่นแหละค่ะอ่า
ทำหน้าเล็กๆอ่าโอเคนะนับห้า
หยีปากหยีจมูกหยีตาให้เล็กที่สุดค่ะค้างไว้นะคะเริ่มค่ะห้า
อ่า ห้าสี่สาม
สี่ สาม สอง
สองหนึ่งอ่ะลืมตา
หนึ่ง ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะทำหน้าสิงโตลืมตามองหว่างคิ้วและลิ้นให้ยาวที่สุดถูกค่ะเอาคิ้วมองเอาตามองหว่างคิ้วไว้ค่ะ อันนี้ดูหน้าเหมือนผีตาโขนเลย
คือมันเป็นท่าที่ใครดูแล้วก็ มันตลกนะแต่มันได้จริงๆ
ถ้าสอนชาวบ้านจะชอบมากท่านี้แต่ว่าเขาก็จะบอกก่อนว่าอย่าพยายามไปทำให้คนที่บ้านเห็นก็จะมีอาการ
ชอบ อย่างตอนนี้เห็นกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
สนุกเป็นไงเป็นไงคะหน้า <laughs> หมดแล้วหมดกัน
ไม่ ฝากฝากท่าไปทำนะคะ แล้วเราไปทำท่าได้ผลยังไงก็เราค่อยลงต่อในในคลิปนะคะ
เป็นไงดีไหมคะ
คือปกติไม่ค่อยได้ทำหน้าแบบนี้
รู้สึกนะหน้าแบบเต่งขึ้นไหม
น่าจะรู้สึกร้อนวูบๆค่ะ
อ๋อนะ
ร้อนไหมร้อนปุ๊บปุ๊บรู้สึกดีเห็นไหมง่ายตื่นเช้ามา
ร้อนไปหมดแล้วตอนนี้
น้ำตาไหล
ถูกค่ะ น้ำตาจะไหลท่านี้เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราเพ่งดวงตาไว้นะคะ มันน้ำตามันจะมาหล่อเลี้ยงที่ดวงตา พอเราออกจากท่าก็จะมีน้ำตาซึมออกมา
อ๋ออันนี้เรียกว่าถูกละอันนี้ทำ
เป็นการบริหารหน้าด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็บริหารกล้ามเนื้อดวงตาด้วย
ถูกทำถูก
น่าจะเด็ก
มันมีการยืดหยุ่นและสีหน้าก็จะเพิ่มมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กคือหน้าเป็นใบหน้าที่ยืดหยุ่นนะคะถ้าอายุเยอะๆน่าจะแข็งละ
ครับ
สังเกตว่าถ้านอนตื่นจากที่นอนมาบางทีสองชั่วโมงรอยยังอยู่เลยกับนอน
อ๋
อืมเพราะ
ตะแคง
อ
ว่าบางคนนอนตะแคง
ใช่ค่ะ ถ้าคนนอนตะแคงจะรอยจะออกไปจากบ้านก็ยังมีรอย
ค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้อย่างที่บอกไว้นะคะว่าเรามารู้จักโยคะเพื่อเอ่อการใช้ที่ถูกต้องแล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อสักครู่ก็เป็นการเรียนในเบื้องต้นที่ อาจจะ มีซีเรียสบ้าง <laughs> นอกเรื่องบ้างอะไรบ้างแต่จริงๆอาจารย์บอกไว้นะคะว่าถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ย ชมในวันนี้แล้วเนี่ยบางบางท่าท่านนำไปใช้เองได้อย่างเช่นท่าตื่นนอน
ใช่ค่ะ
โยคะหน้าเด็กอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะยังมีอีกหลายๆท่าที่ท่านที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาที่บ้าน
บ้านโยคะอาจารย์ตาได้ค่ะ
บ้านโยคะอาจารย์ตาได้ด้วยนะคะอาจารย์บอกว่ามาแล้วเนี่ยไม่มีการเรียนการสอนแบบนี้นะคะ เฉพาะทีมวานอนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยากจะได้บรรยากาศแบบนี้ไม่มีค่ะเพราะว่าถ้ามาเรียนจริงๆ <laughs> จะต้องจะบอกว่าไม่ได้เครียดแต่จะต้องมีสมาธิมากกว่านี้
ค่ะ ต้องมีสมาธิค่ะ
แต่ก็
เพื่อจะเรียนรู้ร่างกายเรา เราต้องมีสมาธิค่ะ
ถูก ถูกต้องนะคะอาจารย์บอกว่าตายแล้ววันนี้มาที่โรงเรียนฉันแล้วใครจะมากล้าเรียนบ้าง <laughs> เป็นคือมันได้มันได้สุขภาพที่ดีกลับไปด้วยไงอาจารย์
ค่ะ อย่างน้อยก็สุขภาพจิตอะค่ะ วันนี้วานอน หัวเราะกันสนุกสนานมาก
ใช่
ค่ะ
ค่ะไม่เคยไม่คุ้นกันไม่คุ้นกันแต่ก็ได้ประโยชน์นะคะได้ประโยชน์ช่วงท้ายวันนี้นะคะเราจะมา
ค่ะ ค่ะ
พูดคุยกันแบบรายละเอียดกันบ้างว่าท่านที่ชมอยู่สนใจที่จะมาเรียนอย่างเป็นทางการนะคะมี คอร์สสำหรับเรียนยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ จริงๆที่บ้านนะคะ เป็นโยคะเพื่อสุขภาพนะคะ ต้องการที่จะถ่ายทอดความรู้พื้นฐานของโยคะนะคะ เพื่อดูแลสุขภาพร่างกายให้กับผู้เรียนโดยตรงเลย
ค่ะ
แล้วก็เรียนเพียงครั้งเดียวเนี่ยนะคะ เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิต อันนี้ลูกศิษย์เป็นคนตั้งให้มานะคะ
ใช่คือไม่ต้องกลับมาหาอีกนอกจากมาหากันคุยกันได้
ไม่ต้อง ค่ะ ไม่ต้องติดครูค่ะ ไม่ต้องติดโรงเรียน แล้วถ้ามีปัญหาบางครั้งกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นส่วนไหนอะไรเงี้ย เขาสามารถไลน์หรือเฟซมาถามได้ เราก็จะตอบหรือทำท่าให้ดูกันไปในนั้นเลย
อืม ค่ะ
เป็นลูกศิษย์บ้านเราครั้งเดียวก็คือเป็นตลอดไปค่ะ
ครั้งเดียวของอาจารย์นี่หมายถึงว่าต้องมาเรียน
หนึ่งคอร์สค่ะหนึ่งคอร์ส
หนึ่งคอร์สนี
หนึ่งค่อร์สจะมีสามครั้งนะคะ
สามครั้ง
ครั้งละประมาณสองชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
จะเรียนอยู่ด้วยกันประมาณสองชั่วโมง จะสิ่งที่ต้องเรียนนะคะ คือ สิบสี่ ท่าพื้นฐานของอาสนะนะคะ
ค่ะ
ก็คือตามรูปนั้นนะคะ แล้วก็จะมีท่าเฉพาะตัวเอง
อ๋อค่ะ
เฉพาะตัวของแต่ละบุคคลอีกอย่างน้อย
ค่ะ
สิบ ท่านะคะ
ค่ะ
ท่าเราไม่เน้นเยอะแต่เราต้องการให้สมาธิเรียนรู้ท่านะคะอันที่สองคือลมปราณคือวิธีการหายใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วิธีการหายใจก็มีหลายอย่าง มีทั้งหายใจด้วยท้องนะคะ มีหายใจด้วยหน้าอก หายใจด้วยปอดนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีหลายวิธีการ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นสมาธิซึ่งสำคัญมาก
ค่ะ
การที่เราจะมาเรียนเรียนที่บ้านนี้นะคะ แทบจะไม่ได้ลืมตาเลย จะต้องหลับตาเรียน
ค่ะ
แล้วก็ใช้สมาธิในการจับความรู้สึกนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างเกร็งคลายแปดส่วนท่าแรกจะใช้ หัวนิ้วชี้กดนิ้วโป้งนะคะ จะใช้นิ้วโป้งกดนิ้วชี้
อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือใช้สมาธิสั่งการจากสมองลงเท้าเพราะฉะนั้นส่วนมากจะ
ค่ะ
กดไม่ได้
ค่ะ
คือลืมใช้ลืมใช้ลืมใช้ สมองสั่งการไปที่ส่วนปลายเท้าเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ
สมอง อืม อืม
ก็เป็นเยอะก็
จะเป็นการลักษณะการมองมากกว่า
ใช่ค่ะ ก็จะพยายามลืมตา
ค่ะ
ก็เราค่อยๆฝึกไปฝึกไปอีกหน่อยสมองสั่งการถึงปลายเท้าเราจะคงใช้ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็เรียกว่าคอร์สหนึ่งจะเจออาจารย์อยู่ประมาณ หก ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
หก ชั่วโมง ก็คือท่านกลับไปทำที่บ้านได้ตลอดเลย
ใช่ค่ะ ดูแลสุขภาพได้ยันวินาทีสุดท้ายของชีวิต
อืมแล้ว
ค่ะ
แล้วคอร์สหนึ่งอะ ถ้า ถ้าสนใจกันมาเป็น จำนวนเยอะๆ อย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์หรือว่ายังไง
ก็ต้องมีเพราะว่าเราจะมีหลายหลายคอร์สที่ที่ที่จัดนะคะ ถ้าเป็นเดี่ยวนะคะ หรือว่าจะเป็นกลุ่ม หรือแม้กระทั่งออกไปสอนข้างนอกนะคะ
ค่ะ อ๋อ ก็ได้
อ่าโดยจะเป็นกลุ่มใหญ่
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่เราจะตกลงกันแล้วแต่ว่าจะเป็นลักษณะไหนค่ะมีหลายอย่าง
อืมก็แล้วแต่ แล้วแต่ท่านที่สนใจ
ค่ะ
จะมาเดี่ยวๆก็ได้คนเดียวเลยมีสมาธิแน่นๆเลยก็ได้หรือจะมาเป็นกลุ่มเพื่อนๆ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ ก็แบบนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรียนแบบจริงจังนะ ไม่เล่นนะ อย่างวันนี้ไม่เอานะ อาจารย์บอกว่าไม่เอานะ <laughs> ต้องกลับแบบฝึกจริงจังด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่เพราะเรียนก็อยากให้ได้ไปค่ะ
แล้วเปิดเรียน เอ่อ ทุกวันยังไงคะ
เอ่อจริงๆมีสอนทุกวันนะคะ
ค่ะ
จะขอยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวคือสอนหนังสือนะคะอ่าวันทุกวันเนี่ยแต่ว่าเราเวลาเรียนเนี่ยเรานัดกันเป็นครั้งๆ
อืม ค่ะ
ผู้เรียนว่างผู้สอนว่าง
ค่ะ
สบายๆแต่ความถี่ในการเรียนคือสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
พอเรียนครั้งที่หนึ่งก็คือจะเรียนอย่างหนึ่งพอเรียนครั้งที่สองก็จะเรียนอย่างหนึ่งก็จะทบทวนครั้งที่หนึ่งให้เพราะฉะนั้นต้องกลับไปฝึกฝนครั้งที่หนึ่งกลับมาก่อนนะคะก็อย่างน้อยคืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งที่จะเจอกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละค่ะ
อ๋อ ก็คือ เอ่อ ถ้าหากสนใจจะมาเรียนก็วันจันทร์ถึงวันเสาร์
ใช่ค่ะ
เลือกวันเอาความเหมาะสมเลยนะคะส่วนวันอาทิตย์ก็จะขออนุญาตที่ไปสอน
ใช่ค่ะ สอนเป็นแม่พิมพ์ของชาติ
เป็นแม่พิมพ์ของชาติด้วยนะคะทางมาก่อน
ค่ะ
ทางที่จะมาที่บ้าน
ค่ะ
โยคะเนี่ยค่ะ
ถ้าทางเส้นพหลโยธินนะคะก็จะถึงร้านไม้สวยถ้าเส้นพหลโยธินที่จากพระพระพุทธบาทมาลพบุรีก็จะถึงร้านไม้สวยเสร็จก็ชิดซ้ายแล้วก็เลี้ยวเข้ามาทางวัดหลังสวนนะคะชิดซ้ายแล้วเลี้ยวเข้ามาประมาณสามกิโลถึงหน้าบ้านค่ะหน้าบ้านจะอยู่ขวามือ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาเส้นคลองชลประทานนะคะ
อันนี้เส้นอ่าเส้นที่สอง เส้นทางที่สองก็คือมาทางชลประทาน
ค่ะคลองชลประทานก็ออกจากบายพาสนะคะแล้วก็วิ่งออกมาเส้นหนองโดนออกมาประมาณสักกิโลกว่าๆจะถึง
สะพาน
สะพานแรกค่ะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเข้ามาค่ะ
แล้วก็นิดนึง
เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณสักห้าร้อยเมตรนะคะ
อยู่ซ้ายมือเลย
อยู่ซ้ายมือหน้าบ้านแล้วก็จะมาอีกทางหนึ่งก็คือดงน้อยนะคะเส้นวัดดงน้อยวัดบ้านไร่วิ่งตรงมาพอมาถึงสามแยกเลี้ยวซ้ายมาก็ประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรก็จะถึงหน้าบ้าน
ก็มาได้ สาม เส้นทางนะคะ
สามทางค่ะ
แต่อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้ามาถึงแล้วให้สังเกตป้าย เพราะว่าหลายคนจะมองเป็นบ้านเป็นอาคารเรียน
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าพูดตรงๆเนี่ยต้นไม้จะเด่นกว่า
ใช่ค่ะ
จะเหมือนอยู่บ้านสวน
ใช่ค่ะ
นะคะ จะเป็นบ้านสวนมากกว่า เพราะฉะนั้นสังเกตที่ป้ายนะคะ แล้วก็ใครที่ฟังไม่ทันหรือยังไง เดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์เลยดีกว่าค่ะ
อ่า เบอร์โทรศัพท์ที่บ้านนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด ค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ สำหรับผู้ที่ เอ่อ อยากดูแลร่างกายนะคะ แล้วก็อย่าทิ้งไว้ให้เหมือนกับคนสอนนะคะ ที่รอให้ไม่สบายก่อนแล้วถึงได้ไปเรียนนะคะ
อืม
ดูแลไว้เถอะค่ะ
ใช่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ก็เรียกได้ว่าไม่สายไป
นะคะ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็เอ่อมีอีกวิธีหนึ่งในการติดต่อหรือว่าหลายท่านที่ชมรายการของเราวันนี้แล้วเนี่ย อยากจะติดตามเอ่อทางด้านของบ้านโยคะ มี Facebook ด้วย
มีเฟซบุ๊กค่ะ ก็คือบ้านโยคะอาจารย์ตานี่แหละค่ะ
พิมพ์เข้าไปตรงๆเลยบ้านโยคะอาจารย์ตา
ใช่ค่ะ ภาษาไทยค่ะ อาจารย์ตาค่ะ ภาษาไทย
ก็จะมีเอ่อเป็นเอ่อโลโก้
ค่ะ ใช่ เป็นโลโก้ว่าโยคะเพื่อสุขภาพ
อ๋อ เป็นโลโก้โยคะเพื่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปดูว่าเอ่อกิจกรรมของบ้านโยคะอาจารย์ตามีอะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันก็จะมีการเอ่อโพสต์ในเรื่องของการความรู้ต่างๆด้วย
ความรู้ค่ะ การยืดเหยียดสลิง
และอีกหนึ่งช่องทาง
ค่ะ
ก็คือทางหนังสือพิมพ์วานอนนิวส์ด้วย
ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็ฝากผลงานเอาไว้เช่นเดียวกันเป็นเอ่อ
ค่ะ เป็นคอลัมน์เล็ก
คอลัมน์เล็กๆ
ๆ เพื่อให้ดูแลสุขภาพค่ะ ก็อันที่ทำง่าย ๆ นะคะ แต่ก็ขอเน้นนะคะว่าสุขภาพกายไม่ใช่ที่เราจะต้องดูแลอย่างเดียว เราต้องดูแลสุขภาพใจด้วย
ค่ะ
สุขภาพกายที่เราเริ่มมีปัญหาเยอะแยะมาจากสุขภาพใจ สุขภาพของความเครียดนะคะเพราะฉะนั้นดูแลสองส่วนไปพร้อม
ค่ะ
ๆ กันนะคะ
ค่ะ ก็ติดตามผลงานอาจารย์ได้ทั้ง สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นมาที่บ้านเลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ทาง
ค่ะ
Facebook แล้วก็ทางด้านของ
แล้วก็
Wanon News ซึ่งเอ่อท่านที่เคยได้รับอ่านกันนะคะ
ค่ะ
ก็เปิดไปที่คอลัมน์ของอาจารย์ตานะคะ
ค่ะ
ก็จะมีรายละเอียดของโยคะให้ติดตามกันด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็มีหลายช่องทาง ช่วงท้ายมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ไหมคะอาจารย์
ก็ เอ่อ อยากให้รีบ เอ่อ ช่วยดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ อย่าให้สาย เพราะว่าเวลาที่มันเป็นแล้วเราแก้ไขยากนะคะ กลับมาดูแลบ้างนะคะ โดยเฉพาะความเครียดนะคะ ถ้า ถ้าเราเรียนโยคะนะคะ เราจะค่อนข้าง เราจะส นิ่งและสงบลง พอสงบลงเวลาที่เราโกรธ เวลาที่เรารู้สึกจะต้องเผชิญกับสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราหงุดหงิด เราจะเย็นลงค่ะ
ค่ะ
เราจะทำให้พอเราเย็นลงแล้ว เราจะมีสติที่จะคิดอะไรมากขึ้นนะคะ
อืม
สังคมเราจะได้อยู่กันอย่างสงบสุขมากขึ้น
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ตานะคะ ที่มาเปิดโรงเรียนเปิดบ้านให้เราได้เอ่อชมในเรื่องของโยคะนะคะ ที่หลายๆท่านเนี่ยเอ่อหลายคนก็ยังรู้รู้วิธีการในทางที่ผิดๆอยู่เยอะนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นออกกำลังกายเป็นวิธีการโยคะเพื่อสุขภาพจริงๆ แล้วก็เน้นในเรื่องของสมาธิด้วยนะคะ โดยเฉพาะน้องๆพรีเซนเตอร์ของเราท่านหลังขอบคุณด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ มีอะไรจะบอกอาจารย์ไหมคะ เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกครับ
สนุกนะคะไทเกอร์ล่ะคะเป็นไง
ครับ
สนุกครับสนุกดี
ไทเกอร์ต้องต้องต้องใช้เวลา อันนี้ต้องใช้เวลาได้นะคะ โอเค ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณอาจารย์ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
และในครั้งหน้านะคะผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆ แบบนี้ได้อีกทาง Wanon Channel นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอกันก็จะ ไปร่วมบันทึกเทปนะคะ แล้วก็นำมาฝากกับคุณผู้ชมด้วย วันนี้รายการของเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าทุกท่านที่ชมอยู่จะได้ในเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะตื่นนอนเริ่มจากวันพรุ่งนี้เราจะมีการตื่นนอนที่ถูกต้องโดยการใช้โยคะนะคะ แล้วก็วิธีการอื่นที่อาจารย์ได้นำเสนอมาด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมมาโดยตลอดนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะอานอนหงายกันเลยไหมคะ
ค่ะ
นอนหงายเลย